ตัดศูนย์ เอามาเขียนช่องแรก หนึ่ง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 นี่ไงตัด เอามาเขียน สองนี่ไง ตัด เอามาเขียน สามตัดเอามาเขียน ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์ตัดศูนย์เอามาเขียน หนึ่ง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 ไม่มี สองสองสองนี่ไง เจอ ตัด เอามาเขียน สาม
ชี้เฉพาะตัวที่ตัดไม่ต้องตัดครับ
สาม
ตัวตัวที่ยังไม่ได้ตัด
สาม ไม่มี สี่นี่ไง ห้านี่ไง ตัด เอามาเขียน ศูนย์สอง สี่ ห้า ศูนย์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 ไม่มี สอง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 
ศูนย์อะไรครับ ศูนย์แล้วนะครับ
หนึ่งหนึ่งนี่ไงเจอตัด ข้ามทิ้งแล้วก็เอามาเขียน สอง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 ไม่มี สามสามนี่ไงเจอแล้ว สี่ ห้า ตัด เอามาเขียน หนึ่งสามสี่ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่มี หนึ่ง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 นี่ไงเจอแล้ว สองสองนี่ไง สามนี่ไง สี่ตัด เอา มาเขียน ศูนย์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 ไม่มี
อ่านก่อนครับบรรทัดตะกี้
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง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 ไม่มี สอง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  นี่ไง ตัด เอามาเขียน สาม นี่ไงตัด เอามาเขียน สี่ นี่ไง ห้า หก
อ่านก่อนครับ
สอง สามสี่ห้า ศูนย์ศูนย์นี่ไง
ศูนย์แล้วอะไร
สอง
ศูนย์แล้วอะไรครับ
ศูนย์หนึ่ง มีไม่มีสองนี่ไง
ไล่ทีละเลขครับ
สามสามไม่มี สี่สี่นี่ไง ห้าไม่ห้าไม่มีหกนี่ไง
อ่านครับ
ศูนย์สองสี่หก ศูนย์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 ไม่มี หนึ่งนี่ไง สองสองสองไม่มี สามสามสามนี่ไง สี่สี่ไม่มี ห้านี่ไง หกไม่มี เจ็ดนี่ไง